เช้านี้ก็มาแต่งกิ่งทุเรียนนะครับต่อนะครับ วางแต่งได้นิดหน่อยนะครับวันนี้ก็เลยมาแต่เช้า มา แต่งเองได้2ต้นนะครับ ก็ ให้ชมนะครับผมแต่งหางโล่งเลยนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะ นี่ครับให้ดูต้นนี้ก่อน นี่ครับ ก็ กิ่งที่ซ้อนกันกิ่งที่มุมแคบผมเอาออกหมดเลยนะครับกิ่งเล็กกิ่งใหญ่ ออกหมดเลยกลายเป็น แบบนี้เลยนะครับ ลงเลยนะครับผม แล้วก็ยอดมีหลายกิ่งนะครับยอด หลายยอดผมก็ตัดออกเหลือยอดเดียวนะครับเลือกยอดที่สวยๆไว้ยอดเดียว นะครับ ยอดที่ออกมาด้านข้างด้านที่มี3ยอด4ยอดมันก็ตัดออกให้เหลือยอดเดียว นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรอมา ดูเวลาที่เขาแตกยอดแตกใบออกจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้คือต้นที่ตัดเมื่อเช้านะครับลงเลยนะครับ ตัดกิ่งใหญ่ออกเยอะมากนะครับ แล้วก็ต้นนี้ผมก็เอาออกนะครับต้นนี้ผมก็เอากิ่งข้างนี้ออก นะครับ นี่ครับต้นนี้ก็ลงนะครับนี่ครับก็ลง ตัดยอดออกเหมือนกันนะครับยอดให้เหลือไว้ยอดเดียวนะครับเหลือกิ่งยอดไว้ยอดเดียว เพราะว่า ผมเลือกยอดที่ โดนแมลงเจาะ จะมียอดไม่สวยนะครับผมเดี๋ยวให้ดูนะครับ ที่ผมตัดออกเพราะว่านี่ครับมันจะมี รอยแมลงนะครับยอดนี้ นี่ครับ เดี๋ยวผมให้ดูดีชัดๆนะครับ ปุ๊บ นี่ครับผม ยอดนี้ ตัวนี้ก็มี3ยอดผมก็ตัดออก2ยอดนะครับ ที่แรกเห็นยอดนี้ใหญ่ว่าจะเก็บไว้แต่พอไปเห็น มี นี่ครับ มีรอย มอดเจาะนะครับผม ผมเลยตัดสินใจตัดยอดนี้ทิ้งเลยนะครับ ก็เหลือยอดอื่นเก็บไว้แทนแต่อาจจะน้อยกว่าแต่ว่าเขาก็ดูดีกว่านะครับ ยอดนี้ถ้าเก็บไว้มันก็จะมีปัญหา เผื่อแมลงตรงนี้มัน ครับกิ่งก็ใหญ่นะครับผม ดูกิ่งนะครับกิ่งก็ใหญ่ ตัดทิ้งเลยนะครับ ก็ ตัดออก2ยอดนะครับมี3ยอดก็ตัดกิ่งนี้ออก ยอดนี้ออก แล้วก็อีกยอดนี้ก็ตัดออก นี่ครับมันมีรอยแผล นะครับนั่นครับรอยแผล มีรอยแผลที่ยอดผมก็ตัดทิ้งเลย นะครับ ก็ เก็บไว้ยอดเดียวนะครับ เดี๋ยวผม จะเดินออกไปให้ชมมุมกว้างนะครับผม พอดีว่า นั่งอยู่ใต้ต้นนะครับ นั่งพักเหนื่อยอยู่ จะ เดินออกไปให้ชมมุมกว้าง ขอใช้ไม้เท้าก่อน เนี่ยจะมองไม่ค่อย เห็นรูปทรงมากนักเพราะนั่งอยู่ใต้ต้น ครับเดี๋ยวจะ เดินออกไปข้างนอกใต้ต้นนะครับผมจะได้มองเห็น มาตัดคนเดียวนะครับ เดี๋ยวมาดูต้นนี้ก่อน นี่ครับต้นนี้ที่ตัดต้นแรกนะครับ นี่ครับก็จินตนาการ ประมาณนี้นะครับผม ก็ตัดกิ่งใหญ่ออกไปเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็เหลือยอดไว้ยอดเดียว ครับ แล้วก็ ต้นนี้ นี่ครับก็ตัด ไป ตัดออกไปหลายกิ่งนะครับผม นี่ครับ ก็ เดี๋ยวยอดนี้ไว้ยอดเล็กๆยอดเดียวนะครับ มียอด2ยอดอยู่ข้างๆผมตัดออกหมดเลย นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ต้นนั้นตัดเมื่อวานนะครับ เดี๋ยวถ้าตัดเสร็จทั้งสวนเลยนะครับผมก็จะ เดินให้น้องมาถ่ายคลิปให้นะครับพาชมทั้งสวนเลยว่าสภาพที่ผมตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงบ้าง นะครับ แล้วก็รอถ้าหากว่าเขาแตกยอดอ่อนนะครับแตกยอดอ่อนก็ค่อยมา ดูอีกครั้งหนึ่ง นะครับผม นะครับก็ เรียบร้อยนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ ก็พามา ดูแต่งกิ่งทุเรียน นะครับเพิ่มเติมจากเมื่อวานนะครับผม ครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าที่มาชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับผมหน่อยนะครับ ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับผม แซมแซมแซม แซม บักแซม